สวัสดีครับ ผมเอกิเอกิคุงนะฮะ เรานี้พบกับเกม Hitman Absolution กับนาย Agent 47 นะครับผม นะ อันนี้เป็น part นะครับ อันนี้ก็คือสถานนะครับเลี้ยงรับเด็กกำพร้านั่นเองนะครับผม นายเอเจนต์มาแล้วครับตอนนี้ แหมขับเองซะด้วย หาเสื้อก่อน อันนี้ก็ไม่เอา นะ เอเจนต์ต้องเป็นแบบสากลครับผม นะ ต้องแบบเท่นะฮะ คือจะเป็นคล้ายๆชุดบาทหลวงครับผม
Here without the children.
โอ้ ที่นี่เด็กไม่ค่อยมีจริงเลยเนี่ย โอเค ไปแล้วครับ นะครับ Rosewood นั่นเองครับ ก็คือชื่อของสถานนี้รับเลี้ยงเด็กกำพร้านั่นเองครับผม
Oh, it's you.
โอ้ เธอนั่นเอง
Glad you're here.
มาแล้วใช่ไหม วิคตอเรียตอนนี้ป่วยมากเลย
One minute she's fine, and
รู้ทำไงดีเนี่ย
the next she's hardly breathing, and the doctors can't find anything wrong with her.
เธอหายใจรุนแรงมากเลย ด็อกเตอร์บอกว่า
A necklace.
แล้วสร้อยคออยู่ไหนล่ะ สร้อยคอนะ ตอนเปลี่ยนเสื้อเนี่ย วางไว้นู่นละ
I fixed it.
สวมที ตื่นเลย โอ้โห
Has anyone been asking about
มีใครพูดถึงเธอไหม
No.
ไม่ อ้าว เสียงปืน
They're here. I've got to move Victoria fast.
ที่นี่ ฉันต้องพาวิคตอเรียไป
Where's the safest place in the building?
มีตรงไหนบ้างที่ปลอดภัย
Oh, the basement, the basement.
ชั้นใต้ดินชั้นใต้ดิน
Get down there quickly. I'll meet you there with Victoria.
ฉันต้องรีบไปแล้ว
Yes, yes, of course.
จะโอเค โอเค
Oh, heaven be praised.
โอ้ ขอให้พระเจ้าช่วย กล้วยทอด โอ้
Come.
มา ไปเถอะ
Thank you.
ขอบคุณ
You came back.
ที่คุณมา
Just like you said.
อย่างที่คุณพูดแหละ
I was
แต่ฉั
so scared.
นกลัวมากเลย โห
Were those gunshots?
เสียงกันเสียงปืนเหรอ
Don't worry.
ไม่ต้องห่วง
I promised Diana to keep you safe.
ฉันสัญญากับไดอาน่าไว้จะช่วยเธอ
I know what you've been through.
ฉันรู้ว่าฉันทำอะไร
No one will harm you ever again.
ไม่มีครั้งที่สองแล้วล่ะ นะ อันนี้คือเราต้องปกป้องเด็กผู้หญิงนะครับผม นะ อันนี้คือวิคตอเรียครับ นะ เราเป็นคนนะครับที่นะครับ ปกป้องนะครับผมเด็กผู้หญิงนะครับผม โอ้โห นะ มีในตัวผมตื่นเลยอ่ะ <laughs> เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
What's that noise?
Shh. Don't make a sound.
อย่าส่งเสียงละ แหม โอ้โห
It's not the noise, I mean, it's just...
โอ้โห
I mean, God, whatever happened to duct tape?
That's Wade for you. The guy likes his carnage. Sick, sick shit. Gets him off. It's probably why he's never.
ตกลงเป็นพวกของเวนะครับ ไอ้พวกนี้เนี่ย ก็คือเป็นมือที่3นั่นเอง โอเคครับ เดินแบบมูนวอล์ก กดลิฟต์ แล้วทำหน้านิ่งมาก แกหน้านิ่งมากเลยฮะ อ้าว ชิบหาย
I need to get the power back on.
ฉันต้องการพลังงานกลับมา
Sister Mary is waiting in the basement. I will meet you both there.
เพื่อไปที่ชั้นใต้ดิน อ้าว มาแล้ว โอเคครับ ปีนเลย ชึบ ปีน
Gotten way out of hand.
เฮ้ย มีใครเปล่า
What the hell is he doing?
ชึบ โอ้ ชิบหาย
Finishing off what we started. Let's go.
โห แม่ชีโดนฆ่างี้เลยเหรอ
They're hurting him good.
รู้สึกว่าจะโดน มีใครโดนสักอย่างหนึ่งนะ
Well, if we don't find her,
เนี่ย
Wade will rip us all a new asshole. Go and find out what they got.
โอเคครับ
Yeah, we're tearing up the place.
นะเขา เรียก
No sign yet.
มีคนเคยบอกว่าความรู้เป็นอาวุธที่สุดยอดมากนะครับผม เอาไปเลยครับ
Will do.
โบกเลย โบกซะ นะ ความรู้เป็นอาวุธที่สุดยอดจริงๆนะครับผม นะครับ ตามปกติครับ ขยะในมือท่านลงถังเถอะครับ นะ ผมไม่อยากให้มีขยะนะครับ กองวางน้ำพื้นนั่นเองนะครับผม ไปก่อนละกัน โอเค เอาไงดี มีกี่ตัว มี3ตัว เอาไงดี เอาขวานมา ขวานมาทำไงดี
Oh, I won't.
แถวนี้ละกัน เอาไปดูซิ มาดูซิ
You heard it too. Get moving. Fucking go find the fucking shit. Go find it.
มาดู มาดู
Yeah, no biggie.
มาดูเลย มาดูเลย
Okay, who's the douchebag?
มอนี่ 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 หักครับ กรักซะ มันเป็นอะไรที่ฟินาเล่มากๆอะ โอ้โห สุดยอดไปเลย เอา เข้าไปซะ นะครับ มันต้องอย่างนั้นครับผม โอเคครับ ไม่เห็นนะ ไม่เห็นตัวนะ โอเคครับ ไม่เห็นนะ โอ้โห มันฆ่าได้ อะไรอ่ะ เยี่ยม เจอฟิลครับ เฮ้ย เฮ้ย อะไรฮะ โอ้โหเฮ้ย
They got anything yet?
Fuck if I know.
Doesn't sound like it.
Yep, they've been at it for a long time.
น้อง ชาม
Guy's no pussy.
Hate it when kids play with their food.
โอเคครับ ไปเห็นนะ จับฉีดยา จับเธอฉีดยา เอา โอ้ เวรกรรม ต้องขอโทษด้วยนะครับผม กดปุ่มผิดครับ ขอโทษด้วยแล้วกัน วิ่ง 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 อีกตัวหนึ่งมาจับฉีดซะ ฟินาเล่ โอเค นะครับผม เขาเป็นชุดสักนิดหนึ่งนะฮะ ผมกลัวว่ามันจะ นะครับผม นะ หน้าตาดีกันเลยทีเดียวเชียว มาแอบก่อน มาแอบก่อน อย่ามันรู้ เก็บก่อนสักนิดนึงโอเค นะตรงนี้นะครับ ทำยังไงให้มัน นะครับออกไปได้ ตอนนี้ก็โดนตำรวจโดนฟับก่อนนะครับตอนนี้นะทำยังไงถึงให้มันแยกได้ครับผมจะใช้วิธีนี้ฮะ ดึงมา ไม่ต้องวัด เห็นไหมไม่เห็นเยี่ยม หักแล้วมาแล้วเอาเลยวันนี้หัก หักหักเลย นั่นแหละโอ้โหเสียงโคตรไพเราะเพราะพิงมากๆเร็วสิเฮ้ยเร็วเร็ว มันต้องอย่างนั้น ใช่แล้ว นั่นแหละ โอเค แล้วเจ้าหอกหักคอมึงอีกคนหนึ่งเลย มา หักซะ แม่ผมมันต้องคะแนนครับผมความสะใจอะ สะใจมากๆสะใจจุงเบยนะ แม่แห ไปอยู่กับเพื่อนไป โอเค นั่นแหละ นะครับอ่ะมาอีกคน ส่วนตำรวจปล่อยไว้งั้นแหละ นะโอเคครับ นะมา ตอนนี้ก็ คงหมดแล้วละครับชั้นนี้นะฮะก็อาจจะไปชั้นต่อไปแล้วกันนะครับผม นะ วิกตอเรียรออยู่นะครับผม โอเค วางเลยนะเมื่อกี้ก็คือจากคอแล้วนะครับก็คือยังทันเวลาอยู่นะฮะ แต่ผมไม่ชอบหักคอนะครับผมชอบจิ้มเลยอะนะ มีไหมไม่อยู่แล้วไปไหนเอ่ย ไปแล้วใช่ไหม มีใครอยู่ในนี้ไหม
Oh, you should have seen him, man. Pissing himself.
มีอยู่ทำไงดีมีถังดับเพลิง
You ask me, he deserved to die.
นะครับ ทำยังไงครับ ล่อมันมาสิจ๊ะเอาล่อมันมา
Damn straight I did.
มึงเจอมันเนี่ย ไม่ได้ยิน ไม่ใช่ไหมไม่มาโอเคฮะ อีกสักทีนึงแป๊บนึงแป๊บนึงครับแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงนะ ต้องรอให้ไกลๆก่อนแล้วกัน
Hey, you found her yet?
ตรงนี้แล้วกัน
Oh, we got the silent type.
มึงเห็นกูไหมเนี่ย
Wayne never says a fucking thing. But when he does, the sick
โอเค แอบไปจ้า
Get out of the wrong side of the bed.
นี่เราดูตรงนี้ได้นะครับว่ามันมาไม่ มา
Okay, I'll go check.
โอ้มาแล้ว มา หักเลยหักสิ กรักซะ เสียงไพเราะเพราะพิงจริงๆนะฮะ โอเคครับ เรียบร้อย เอานอนไปหนู โอเคนะครับ ตรงนี้มีใครไหม มีไหมเอา มีใครมีกี่คนขอแป๊บนึงโอ้โหหลายคนเนี่ยเฮ้ย นะตอนนี้ก็ รอสักครู่นะครับ หันไปดิ หันสิครับหันไปหันไปหันไปเลย มันไม่หันว่ะ ต้องดูท่าทีนะครับว่ามันจะหันไม่หัน มันไม่หันเว้ย ต้องเอาอะไรมานะโอเค เอานี้ก็แล้วกัน มันโยนมันเห็นเปล่าวะเนี่ย หันยัง ยังไม่หัน อ่ะไปดูดูไป
No way. Okay, who did that? A guy could get shot pulling a stunt like that, okay? Not wise, my friend. Not wise. At all.
นี่มีอะไรอยู่ไหม ไม่มีครับ
Okay, I guess it's just one of those things.
โอเค ไม่เห็นนะ โอเคครับ ไม่เห็น ตอนนี้เป็นไหม ไม่มี วิ่งได้ไหม โอเค วิ่งได้ เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ ไม่มีนะฮะ โอเค ไปอีกทางแล้วกัน ผมนี่วิ่งเลยอะ <laughs> โอเคครับ ผมหาไม่ค่อยของไม่ค่อยเจอ ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผม นะ ผมชอบแบบทำของหายแล้วหาไม่เจอนะ ประมาณนี้ ชอบลืมมันเองนะ ไปมีใครปะ ไม่มีนะ โอเค อ๋อ โอเคครับ checkpoint ก่อนแล้วกัน แล้วนี่อะไร นี่คือ ออไฮ อ้อม มาครับ มุดท่อกัน นะ มุดท่อกันเลย อะไรอ่ะ กระดิ่งกุ้งกิ้งมุงมิง เอ้ย มันอยู่ มันอยู่ โอเค ไปเลย โอเค มา แต่ผมไม่ใช้นะฮะ
Man.
โอเคครับ ไม่มีใครอยู่นะ โอเคครับ อันนี้ต้องหา power supply นะครับนะ ทั้งหมดมีน่าจะมีอยู่3อันนะครับผมใช่ไหม
Yeah,
ไม่ใช่ นะ ใช่ไหม มีอยู่ไหม ไม่มี โอเค
Shit. He's pissed. Kinda drifted off.
ไม่มี ไม่เห็นนะ ไม่เห็นนะ โอเค ไม่เห็น เยี่ยม เดินแบบธรรมดาครับ อย่าไปอะไรมากมายนะฮะ อะไรอะ ไซลิง อ้าว เก็บมาสิ โอเค ซัพพลายอยู่ไหน ขอดูแป๊บนึง โอ้โห หลายที่จังวะ อ้าว ฟิล ตรงนี้นี่เอง เฮ้ย อย่านะเพื่อน อย่านะเพื่อน โอเคครับ ต่อมา อยู่นู่นเหรอ อยู่ตรงกลางเลย
Come on.
Oh, shit! There was so much here, man.
มึงด่าใครวะนะ
Yeah.
มึงด่าใครวะ ไม่มีฮะ
Stay at Victoria?
โอเคครับเฮ้ยเห็นนะอย่าเห็นกูนะ ไม่เห็นนะ
What?
ไม่เห็นนะไม่เห็นนะ เยี่ยม ดูดิแอบได้ไหมแอบได้ไหม แอบได้ไหมเอาแอบได้แอบได้มีใครป่ะไม่มีว่ะ โอเค อ่ะ ไปเล่นลูกบอลป่ะเล่นอย่างกับเด็กเลย โอ้โห ตรงนู้นใช่ไหม
Who's that guy? That's not... Is it? How you doing?
นะ
Hey, what's up, man? What you do here or what? Hey, you. What's up? You going somewhere? Hey, hey! He's jerking us around!
เฮ้ยเวรกรรม
Seems familiar.
ไม่เห็นนะไม่เห็นนะ โอเค โอเคโอ้ยถ้ามีอีสติงนี่ผมโดนไปนั่งนานแล้วเนี่ย โอเคครับ อย่าเห็นอย่าเห็น อันนี้ต้องนี้ไว้ก่อนแล้วกันนะ แอบนี้ไว้ก่อนแล้วกัน นะ ผมเสียวอะนะครับ
Hey, keep it on the lookout, guys. Stay sharp.
อยู่นี่ใช่ไหมโอเค เดี๋ยวรอก่อน ถ้ามันเข้ามาก็เรียบร้อยมันเข้าไหมเยี่ยมไม่เข้า
What's up?
เยี่ยมไม่เข้าไม่เข้ามา สักครู่สักครู่สักครู่ เรียบร้อย นะครับกับทางเดิมเลย นะง่ายๆกับทางเดิมครับผมไม่มีอะไรตรงนี้แล้ว โอเค ไม่ต้องมาหาเลยไปแล้วจ้า โอ้ หมดสักที โอเคมีใครไหมไม่มีออกเลย นะ วิ่งวิ่งไปวิ่งไปแหมศพปัดเกิดหมดเลยอะนะครับอันนี้ก็ไปตามทางครับผมไม่ต้องกลัวครับตรงนี้เคลียร์หมดแล้วนะครับผม ไม่มีใครอยู่แล้วก็เลยยามคนหนึ่งเนี่ย ที่อยู่ตรงนี้นะฮะ โอเคไปตรงนี้ครับ จำได้จำทางได้จำทางได้ โอเค เรียบร้อยฮะ ได้เลย เอา จัดไป ทำไมอ่ะ นี่เหรอ หมายว่า Complete Project ไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม เฮ้ย หรือต้องเอาอีกอันหนึ่งวะ โอ้โห Process ก็ได้ครบไม่ใช่เหรอ โอ้อีกอันหนึ่งเหรอ โอ้โห ไปอยู่นี่เหรอ นี่อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน เอ้ยอยู่นั่นเหรอ อ๋อโอ้โห แม่ไม่เห็น เวรกรรมอยู่ใกล้ๆแท้ไม่เห็นไม่เห็น ถ้ามีสติ๊กผมไม่รู้เลยเนี่ย โอเคเรียบร้อยฮะ ดึงพลังงาน เอ้ยเสร็จสักทีกลับบ้าน วิตเตอร์ก็ไม่ไหวแล้วตอนนี้ พี่สาวพี่เบลลี่ ใคร คุณเป็นใครสตาร์ลอดมั้ง
What's the matter with you?
เอาบอนพอแล้วเนี่ยโอ้
Back, girl.
เอาบอนเวท
I want to be in charge too.
ฉันต้องการมันด้วยฉันต้องการมาด้วย
Papa's little boy.
ปั๊บ พ่อนะเว้ยไอ้หนู
Thing around all
รู้ไหมจะคิดอะไรอยู่
Shut up, Wade!
หยุดนะเวทโว้โอ้
Oh.
แม่ชีครับโอ้
You think you're a tough guy?
คิดว่าจับถูกไล่เหรอแล้วนี่ฮึ
Tough guy?
Stop it!
อ่ะจบไปจบดิเฮ้ยคำว่ามานี่มานี่
Come on, you tough guy?
มาที่มาสิจับสิจับสิโอ้
Okay, I show you.
โอเค ฉันจะโชว์ให้มึงดูเอง อ๋อโชว์ยิงเหรอ
Bitch!
จะอัพไปโอ้ โอ้
For the captain your ass!
มึงดูนะกูยิงมันนะเอ้ยดูทุกคนดูสิดูไอ้ลำดิกนะมันจะทำแล้ว
You know what,
มึงดูไหมเวท ปักปักโอ้โอ้ ฮ่าฮ่าโอ้ my god
Got blood on my hands!
โอ้ยเวทโอ้มึงเห็นไหม โอ้ มันยิงทีเหมือนแตงโมแตกเลยฮ่าและนี่
Lenny! <laughs> I tell you what, Lenny.
เห็นบอกนายใช่ไหมนี่
Let the grown-ups.
มันดีมากเลยถ้าจัดการหมดเนี่ย
You boys keep walking.
เยี่ยมมากไอ้เลนี่ ทำงานดีมาก ไอ้เลนี่รู้ว่ามันจะพิการนะครับผมนะ ตอนนี้ก็คือ เก็บมาก่อน <laughs> โอเค
Okay.
แต่ผมไม่โอเคนะฮะ
Stay put until Wade says otherwise. No getting high.
เช็ค cover
No, no, no.
เอ้ยไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
I don't like this. The cops could be waiting outside.
นะครับอันนี้เราต้อง
You fucking thought of that?
จัดการเว ทนะฮะ
We should get the hell out of here now.
They won't be.
โอเค
We would know about it a long time ago, so relax, okay?
โอเคแต่คุยเสร็จยังวะเนี่ย มันต้องอย่างนั้น ผมไม่รู้นะครับผมไม่เห็นนะครับไม่รู้ไม่เห็นมันต้องอย่างนั้น วิ่ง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 มีอะไรไหมไม่มีเฮ้ย ไม่เจอนะไม่มีนะ ตอนนี้ไม่มีนะครับ
It's the bald guy. You know, the one who was at the terminus?
โอเคไม่เห็นนะ
All these rumors that...
อะไรอะข้างบน ดีเว้ย
Whatever, they can't
ไม่ต้องผ่านตรงนี้ โอเคครับขึ้นบนนะ ตอนนี้ก็วิคตอเรียโดนจับนะครับ น่าจะจับไอ้เจ้าเวนี่แหละต้องไปช่วยนะครับวิคตอเรียนะครับตอนนี้ก็แอบไปก่อนละกัน โอ้โหเสียงตกใจหมด เห็นไหมไม่เห็นนะ ไม่เห็นนะ หันมาไหมไม่หันนะฮะไม่หันนะไม่หันนะเฮ้ยไม่หันนะไม่หันนะไม่ต้องมา โอ้ รอดไป โอ้ยโอ้โหตกใจ โอ้ย ชิบหาย วิ่งแล้วครับ จากเวททำไมครับไม่ต้องใช้ปืนนะง่ายๆฮะทำไงมานี่เลย ขันว่าวขันว่าวครับขันว่าว นะโอเค แล้วก็รอดครับ นะโอ้มึงฉลาดชิบหายเลย อ๋อ นั่นดูก่อนครับว่ามันหรือเปล่าโอเคครับ ผมมันพูดเสร็จ ออกครับผม นะ แล้วก็ไปขันวาวตรงนู้นฮะ เรียบร้อยจ้ะ มาเสร็จยัง กลับมาลากมาด้วยมานี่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  <laughs> โหไปไงล่ะ
Stop struggling, you little bitch!
หยุดนะไอ้บ้า
Wait!
เฮ้ยเวท
Limp dick now, you cocksucker!
มึงว่าใครลิบดิกนะ
Make fun of me, I'll teach you a thing or two. I hope you die!
โอ้ โห
Real hard and real long, you fucking motherfucker! And you're ballsy!
โอ้
Don't you fucking move, or I'll put a
เอ้ยอะไรวะ ใช้ เลยวะ
bullet in your head! That's what I'm saying. Wait, this is what happens when you fuck with me!
มัน ด่ากูเป็นชุดเลยแน่ฮิตแมนอะไรอะ
Anymore!
มาแล้วไม่รู้ละ เฮ้ยต่อยทีทุกที ดูดิมีอะไรเปล่ากุญแจรถหยิบมา อะไรอะ
Hope, South Dakota.
โฮป เซาท์ดาโกต้า
You're a long way from home.
อีกนานละกว่าที่มันจะกลับบ้าน ได้เรากลับบ้านเดิมแล้ว
I got wood, man.
โอ้ฉันก็พูดแมน
Why do I have wood?
นะวูดเป็นไม้อะไม่แน่ใจว่ามันหมายความว่าไงฮะ โอเคครับ เวก็ตายไปแล้วฮะเรียบร้อย โอเคครับ จบไปอีก part หนึ่งนะฮะ ก็ ตอนนี้วิคตอเรียโดนจับนะฮะ จากไอ้เจ้าเลนนี่เนี่ย โอ้โห มันด่ากูเป็นชุดเลยเว้ยนะครับผมก็จัดการไปได้แล้วนะครับนะเป็น1ใน3เพื่อนของเด็กสเตอร์เนี่ยนะครับ ก็มีบีโดมนะที่มันเป็นเจ้าของคลับก็คือจัดการเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ เวสเนี่ยไอตัวเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็เหลือ เด็กสเตอร์นะครับผมนะคนเดียวที่ต้องจัดการให้ได้นะฮะ นะก็คือถ้าจัดการได้แล้วเนี่ยก็เหลือแค่องค์กรเดียวนะฮะก็เพราะว่าเด็กสเตอร์เนี่ยเป็นมือที่3นะที่จะเข้ามายุ่งพัวพันนั่นเอง ต่อมาครับ ชะตากรรมวิกตอเรียเป็นยังไงนะฮะ เอเจนต์ 17 จะช่วยได้หรือไม่นะครับโปรดติดตามตอนต่อไปนะจ๊ะ ครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ